ผมนายชัชพงศ์ วรรณหอมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการแปลงเลขฐานนะครับ ก็จะมาสอนจากการแปลงเลขฐาน 10 เป็นฐาน 2 ฐาน 8 แล้วก็ฐาน 16 นะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวอย่างแรกเลยครับ ตัวอย่างแรกก็จะมาสอนวิธีการแปลงเลขฐาน 2 เป็นและแปลงเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 นะครับ ก็คือโจทย์มันให้มาว่า 10 11 ฐาน 10 แปลงเป็นเลข อะไรฐาน 2 เราก็ตั้งเลยครับ 11 มาแล้วก็เอาเลขฐานมาหารครับ ก็ 2 ก็ 2 อะไรได้ ก็ 2 5 2 5 เป็น 10 แล้วก็ติดเศษไว้ข้างบนครับ แล้วก็ 2 อะไรได้ 5 ก็ไม่มีก็ใส่ 2 แล้วก็เศษ 1 ก็ติดไว้ข้างหลังครับ แล้วก็ 2 อะไรได้ 2 ก็ 2 1 ครับ 2 1 เศษ 0 แล้วก็วิธีที่เราจะเขียนเลขฐานนะครับ เราก็ ต้องเขียนจาก ขึ้นไปข้างบนครับ จากล่างไล่ไปบน มันก็จะได้เป็น ตอบนะครับ ก็จะได้เป็น 11 ฐาน 10 เท่ากับ 1011 ฐาน 2 นะครับ โอเคครับ ก็คือตัวอย่างแรกนะครับ เราดูตัวอย่างต่อไปเลยนะครับ ตัวอย่างต่อไปก็จะเป็นเลขฐาน 2 เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปลี่ยนค่ามาติดเป็นทศนิยมนะครับ ตัวนี้ทศนิยมผมก็จะให้มาเป็น 0.250 นะครับ การหาทศนิยมก็ จะต่างกันนิดนึงครับ ก็คือการหาทศนิยมเราก็จะใช้ เลขฐาน 10 ที่เราจะหาครับ แล้วก็ เอาเลขฐานเข้าไปคูณครับ ก็จะได้เป็น ขีดนี้นะครับ เพื่อความดูง่าย 20 เป็น 2 25 เป็น 10 ทด 1 22 เป็น 4 เป็น 4 ดึง 1 มาเป็น 5 นะครับ แล้วก็ คูณไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเลขข้างหลัง 3 ตัวนี้จะมีค่าเป็น 000 นะครับ เราถึงจะเอามาตอบได้ โทษครับ เขียนเส้นผิด เขียนตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ เป็น 0 เป็น 0 25 เป็น 10 แล้วก็ทด 1 ครับ การที่เราจะเขียนนะครับ แล้วก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ ไล่จากบนลงล่างนะครับ ทีนี้ เราก็ตอบเลยครับ เป็น 0.250 ฐาน 10 เท่ากับ 0.001 ฐาน 2 นี่ก็คือคำตอบครับ ตัวอย่างถัดมานะครับเป็นเลขฐาน 10 ที่เราจะต้องการแปลงกลายเป็นฐาน 8 นะครับ ในข้อนี้ผมจะให้เลขฐาน 10 เป็น 43 นะครับ แล้วก็แปลงมาเป็นเลขฐาน 8 การที่เราจะหาเลขฐานก็เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับฐาน 2 นะครับ เราก็ตั้ง 43 แล้วก็ 8 ครับ 8 อะไรได้ 43 ไม่มีก็ 85 ครับ แล้วก็ติดเลขเศษพอไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ไล่เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมา มันก็จะได้เป็น 43 ฐาน 10 เท่ากับ 53 ฐาน 8 นี่ก็คือคำตอบครับ แล้วก็ตัวอย่างถัดมาก็มาดูเป็นฐาน 8 เลขทศนิยมนะครับ ฐาน 8 เลขทศนิยมผมก็จะใช้เป็น 0.250 ครับ การที่เราจะหาก็เหมือนกันครับ เหมือนกับฐาน 2 นะครับ 0 2 5 คูณ 8 ตั้งมาเพื่อดูง่ายครับ 80 เป็น 0 8 5 40 ทด 4 นะครับ 8 6 เฮ้ย 8 2 16 นะครับ แล้วก็ดึง 4 ลงมาก็เป็น 0 นะครับ แล้วก็ 2 แล้วก็ไล่ลงมาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ เลขฐาน 2 เมื่อกี้นะครับ คำตอบมันก็จะได้เป็น 0.250 ฐาน 10 เท่ากับ 0.02 นะครับ นี่ครับ ฐาน 8 อันนี้ก็คือจบไปแล้วครับกับฐาน 8 นะครับ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายครับ เราจะพามาดูเลข การแปลงเลขเป็นฐาน 16 นะครับ การแปลงเลขเป็นฐาน 16 แล้วก็ ตัวอย่างจะใช้เป็น ทำเหมือนกันครับ เหมือนกับฐาน 8 กับฐาน 12 เราก็ตั้งเป็นให้โจทย์เป็น 3 2 5 นะครับ แล้วก็หารเหมือนเดิมครับ 3 อะไรได้ 16 อะไรได้ 3 2 5 ก็ ไม่มีครับ มากสุดได้แค่ 320 ครับ เราก็เอา 20 มา แล้วก็ติดเศษ 5 ไว้ ติดเศษ 5 ไว้นะครับ แล้วก็ 20 เราก็ใส่ 16 16 4 เอ้ย โทษครับ16แล้วก็1นะครับ ตัวนี้ก็ติด4ไว้ แล้วเราก็ได้คำตอบแล้วครับ ก็เป็น325ฐาน10เท่ากับ145ฐาน16อันนี้ก็คือตอบแล้วครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมา พามาดูเป็นเลขทศนิยมฐาน จากการแปลงจากฐาน10เป็นฐาน16นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายก็เป็น เราจะให้โจทย์เป็น 17.75 นะครับ เพิ่มความยากขึ้นนิดนึง 17 แล้วตอนแรกเราจะหาเหมือนกับ ตะกี้ก่อนเลยนะครับ ตั้ง17ปึ๊บ16ก็ ใส่1เศษ1นี่นะครับ ก็ได้แล้ว เราก็จะได้11ข้างหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาเลขข้างหลังนะครับ ก็เป็น75นะครับ แล้วก็เอามาคูณกับ16ครับ แล้วก็ใส่เพื่อการดูง่ายนะครับ6 5 30ครับทด3 7 7 5 35 7 6 42นะครับ แล้วก็42แล้วก็ดึงลงมาก็เป็น45นะครับ อันนี้ก็5 1เป็น5นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น 7นะครับ ก็เอามาบวกกันครับทีนี้ ก็อันนี้ก็กลายเป็น5เป็น กลายเป็น12ครับ ทดกันครับ คำตอบมันก็จะได้เป็น ได้จากประมาณนี้นะครับ เอามาเขียนต่อกัน คำตอบมันก็จะได้เป็น 17.75 ฐาน10เท่ากับ 11.01 ฐาน16โอเคครับคำตอบก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้